สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับมี patch เวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า patch เวอร์ชันใหม่จะให้โชคหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้จะมาเปิดกาชากันสาม ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี หก ไอ ดี เจ็ด แล้วก็ ไอ ดี แปด นะครับหกกับเจ็ดยังไม่ได้เปิดนะส่วนแปดอยากได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติได้มาเนี่ยผมจะได้ทดสอบดูนะครับว่า ไอ ดี ที่สร้างใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดได้ตัวมูนเยลลี่นะครับมันจะช่วยผ่านด่านยากไปถึงไหนนะครับอ่าผมอยากได้กบดำ Ultra นะมาตีบวกนะครับ อ่าตัวเอลซ่าให้ max นั่นเองนะครับ ไอ ดี แปดก็เลยเปิดนะครับอ่าหกกับเจ็ดก็อยากได้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับอ่าส่วนมูนเยลลี่ผมจะรีวิวในวันพรุ่งนี้นะอ่าสำหรับคนที่รออยู่นะครับ อ่าเพิ่มโอกาสมูนเยลลี่นะครับถึงวันที่เจ็ดก่อน สิบโมงเช้านะครับก็จะเป็นวันเสาร์นะอาจากนั้นเนี่ย ruby จาก พี วี พี ไม่ทันนะ โอเค ไอ ดี หก ครับ อ่า ไอ ดี หก นะครับก็อยากได้แน่นอนนะโอ้โหตำแหน่ง Ranger คือมันแน่นเอียดจริงๆนะแต่อยากได้ครับได้มาใช้แน่นอนนะ อ่าเปิดด้วยตั๋วก่อนนะครับอ่าไม่ได้ก็ตามด้วย ruby นะคือผมจะมีการกักนะครับในส่วนของ ruby นะครับคือจะเปิดแค่ประมาณหนึ่ง อ่าที่เหลือเนี่ยจะเก็บไปเดือนธันวาเลยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะสายฟรีนะครับที่ยังไม่ค่อยจะมีเกียร์ดีๆนะรวมถึง Ranger ด้วยครับคือรอบนี้ Ranger มันถือว่าใช้ได้ดีนะตัวมูนเยลลี่คือเป็นตัวค่อนข้างโหดเลยแหละแต่มันเป็นแสงมืดนะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานในเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะเป็นในการเสริมทีมอ่ะเป็นลักษณะของตัวเสริมทีมครับถ้าทีมยังต้องการตัวหลักนะครับก็แนะนำให้เก็บ ruby ตั๋วด้วยก็ได้นะเก็บเยอะๆเลยครับเตือนแล้วเตือนอีกนะเก็บเยอะๆเลยครับเดือนหน้าธันวาคมนะ อ่าทั้งโคโรโบ Ranger แล้วก็เกียร์นะครับเกียร์นี่ทั้งเกียร์โคโรโบนะครับ อ่าส่วนเซตเกียร์คริสต์มาสอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะ ก็แนะนำให้เก็บครับเดือนนี้ก็ อ่าแบ่งเปิดแล้วกันนะครับหรืออาจจะเปิดไปประมาณนึง อ่าและที่เหลือเนี่ยตั๋วจาก stage วิ่งนะครับ ก็ เก็บเอาไว้เดือนหน้าก็ได้นะ อ่านี่วางแผนกันเอาเองนะสายฟรีนะครับคืออย่างที่บอกว่าเดือนหน้านะครับเป็นมหกรรมผ่าน ruby แน่นอนนะ เออขอให้โชคดีนะครับอ่ะส่วนเดือนนี้ก็รอดูเก็บกั๊กเอาไว้เผื่อกลางเดือนจะมีอะไรพิเศษด้วยนะครับ คือมูนเยลลี่เนี่ย เดี๋ยวเราดูรีวิวพรุ่งนี้นะอ่าว่าการใช้งานนะครับมันจะเจ๋งสักแค่ไหนเอาให้ได้ก่อนโอ้โหอยากได้หมดเลยนะทั้ง ไอ ดี หก เจ็ด แล้วก็แปด โอ้โหเจมจะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยโอ้โห พี่เอ้ยทีเจมม่วงเราไม่มาครับ อ่าส่วนตู้แสงมืดเก่ามีคนถามเยอะนะคือเดือนนี้ไม่ใช่รอบของมันนะครับถ้ามาถือว่าผิดปกตินะครับ เออคิดว่าไม่น่าจะมานะแสงมืดเก่านะครับเดือนนี้ยังไม่ใช่รอบของตัวมันครับอามิโกะนะครับตัวค่อนข้างจะเก่าแล้วนะถ้าเป็นลีกที่ไม่สูงมากนักเนี่ยมิโกะใช้ดีอยู่นะแต่เมื่อขึ้นมาที่ลีกสูงขึ้นอ่าเจอลีกที่แบบว่าตัวเริ่มโหดแล้วตัวใหม่ๆเริ่มเพียบแล้วนะครับคือจริงๆเดี๋ยวนี้นะประมาณทองหนึ่งก็เริ่มจะโหดแล้วล่ะ อ่าทองหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมีตัว โคโรโบเจ๋งๆแล้วนะครับอ่าต้อง max ด้วยนะเน้นนะครับเพราะว่ายุคนี้นะครับ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ย เดือนหนึ่งเผลอๆจะได้ max สองตัวเอานะเพราะว่าตัวเกมแจกมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โอ้โหซารี่มากลุกเดี๋ยวก่อนนะ ไอ ดี หกมีแล้วโอ้ max แล้วอะโอ้โหอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูทีนึง ไอ ดี หก max แล้วนะครับโอ้โหมาทำไมเนี่ยเนี่ย max แล้วเนี่ยมาเนี่ยเขาเหมือนแบบเหมือนเหมือนรู้เลยนะ โอ้โห กะจะเฮนะครับถ้าได้มาจริงๆนี่คือเฮเลยนะถือว่าเป็นตัวการบินที่คือด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุปกตินะครับอ่า damage ก็ถือว่ามีการผลักแล้วก็แรงใช้ได้นะครับ โอ้โหลุงเคนะครับ แล้วก็มันเป็นธาตุปกติมันก็จะปั้น max ไม่ยากนะครับมันก็เลยเป็นตัวการบินที่ควรจะมีเอาไว้ติดทีมคือควรเลยแหละ อ่าเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเป็นธาตุไฟใช่ไหมอย่างน้อยๆก็ตีธรรมดาตีธรรมดาติดครินะใส่ตัวภาคพื้นที่เป็นธาตุไม้เนี่ยเออเสริมแบบนิดๆก็ยังดีอันตหลักตัวกันบินก็คือตัวกันบินนะครับ สามร้อย ruby คือถ้าเกิดไม่ได้นี่คือจบเลยนะผมก็จะเก็บ ruby ยาวเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยอาจจะใช้เปิดต่อในเดือนนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมาหน่อยนะ โอ้โหยังอยู่ในช่วงเพิ่มโอกาส ออกได้ออกได้ไม่ว่ากันมาหน่อยโอ้โห สงสัยจะจบละ ไอ ดี หกโอ้โหแน่นอนครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ไอ ดี หกเนี่ยคือทีมเดิมค่อนข้างจะดีอยู่แล้วคือถ้าเกิดเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ผมก็แนะนำนะว่าแบบเอาแค่ตั๋วมาเปิดนะครับแล้วก็ ruby เก็บยาวจะดีกว่านะอ่า ไอ ดี หกไม่เป็นไรครับเปิดไม่ได้ก็ใช้ทีมเดิมต่อไปนะ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี เจ็ด นะครับ อ่า ไอ ดี เจ็ด เนี่ยกบอัลตร้ามี ยี่สิบ ตัวนะครับแต่ยังไม่ได้เลือกปั้นนะก็คงจะไปเน้นเดือนหน้าเช่นเดียวกันนะครับธันวาคมนะ ไอ ดี เจ็ด ก็จะเน้นโคโรโบเรนเจอร์นะครับแต่ตอนนี้นะครับต้องการแสงมืดนะครับมาเสริมทีมต้องการได้มูนเยลลี่เป็นอย่างมากเลยนะครับ มาลุ้นกันครับอ่า ไอ ดี เจ็ดนี่เคยโชคดีมาแล้วนะตอนที่เปิดตัวโยมินะครับ โอเคตัวก็มีรูบี้ก็มีครับ จัดหมดเลย มาลุ้นกันครับ ตั๋วมาไวจบเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรต่อเลยนะ นะเพราะว่าสายฟรีเนี่ยต้องรู้จักเก็บกั๊กนะครับได้แล้วเนี่ยอย่าเปิดต่อนะเออเปิดต่อเดี๋ยวหมดนะครับ โอ้โหเจมมาเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห เจมเอ้ยถ้าเก่งนี่จะไม่ว่าเลยนะโอ้โหได้มาเยอะจนแบบว่าปั้น max ดีไหมเนี่ย ปั้น max นี่คือปั้นทิ้งเลยนะ อ่ามือใหม่นะครับแนะนำว่าเบื้องต้นเนี่ยไปดูคลิปนะครับใน playlist เจ็ดปีครึ่งก็ได้นะครับว่า Ranger นะครับตัวปกติที่เปิดได้อยู่เนี่ยมันมีตัวไหนที่ใช้งานได้ดีนะครับอ่าอยู่ในระดับที่อาจจะปั้น max ได้เลยนะครับเพราะว่ากบเนี่ยเราได้เยอะคือมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปั้นนะครับแบบ ไม่ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนเก่งหรืออาจจะแบบว่ากบอาจจะเพิ่งได้มาสิบตัวก็ปั้นเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ายังไม่ใช่วิธีที่ช่องผมแนะนำนะครับ ถ้าจะปั้นเนี่ยให้เก็บกบครบยี่สิบตัวก่อนอ่าค่อยเลือกปั้น Ranger มาตัวหนึ่งนะแต่เบื้องต้นเนี่ยผมให้เน้นเป็นโคโรโบ Ranger สำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่ๆเลยนะเพราะว่าโคโรโบ Ranger เนี่ยมันจะเก่งในระดับที่แบกทีมเลยนะครับ อ่านี้ต้องไปลุ้นกันเดือนหน้านะ อ่าเดือนนี้ก็จะเปิดด้วยตั๋วกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าตัวมูนเยลลี่มันเป็น Ranger ตัวป่วนอ่ามันเป็นตัวป่วนนะครับไม่ได้มี damage skill นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวเสริมทีมเอาไว้คนที่เขาแบบว่ามีกบม่วงยี่สิบตัวแล้วเนี่ยอ่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นตัว เจ๋งของทีมนะครับ อ่า ไอ ดี เจ็ดใจคอจะไม่ให้แล้วใช่ไหมโอ้โหต้องเปิดด้วย ruby ใช่ไหมเนี่ย มูนเยลลี่มาหน่อยเถอะ สักหน่อยฮึบโอ้โห หัวขโมยมาเต็มบ้านเต็มเมืองเลย หัวขโมยเนี่ยถ้าจะใช้นะตัวบราวน์นะครับอ่าก็จะเป็นลีกที่ยังไม่สูงมากนักนะแม้ว่า skill จะดูดีนะครับมี damage มี stun นะครับ ธาตุก็ดูดีนะแต่พอใช้จริงเนี่ยโอ้โหอ่ะโอเคได้ตัวใหม่มารีวิวนะเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวบราวน์นะครับอ่าเจ้าบราวน์ฟักทองนะครับอันนี้ได้เป็นเจ็ดดาวนะ เอาโอเคหน่อยนะครับได้ตัวมารีวิวก็ยังดีนะครับคือก็ไม่ใช่ตัวที่เก่งอะไรมากนักนะคือมีความสามารถแหละที่มีความน่าสนใจนะครับแต่ถ้าความสามารถดีนะครับแต่ skill ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะใช้งานไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับตัวอย่างแดนครับแดนที่มานั่งแจกใบเหลืองใบแดงแล้วเนี่ยเออมันเป็น Ranger ที่มีความสามารถ hyper นะครับตัวหนืดแต่ skill เนี่ยกับการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้เรื่องครับฉะนั้นเนี่ยอ่าก็จะเป็นตัวที่มันก็ไม่เหมาะกับการนำมาใช้นะคือ combo เนี่ย skill ต้องดีด้วยนะครับคือถ้าแบบอ่ะ skill หวังพึ่งไม่ได้อ่าความสามารถหวังพึ่งไม่ได้เนี่ย skill ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยใช้คาดหวังนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger เอา skill มาก่อนเป็นหลักนะครับ อ่าเพราะว่าเรื่องของความสามารถเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอ่าผมว่าทางพวก combo เนี่ยมันจะมีการปรับลดลงมาเรื่อยๆอ่าตัวหนืดแร่หนืดเพิ่มแร่นะครับพวกนี้อนาคตจะมีการปรับลดลงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เราเนี่ยถ้าจะใช้งานต้องใช้หลายๆตัวอ่าเขาเปิดโอกาสให้ Ranger ทาง skill อื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้งานได้ดียิ่งขึ้น อ่านี่เป็นเทรนด์ของอนาคตนะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้คือ อะไรเนี่ยโอ้โห ไอ ดี เจ็ด เปิดกันต่อที่ ไอ ดี แปด ไอ ดี สุดท้ายนะครับอ่า ไอ ดี แปด ผมจะแบ่ง Ruby มาเปิดสามร้อย Ruby นะคือจริงๆตั้งเป้าว่าจะเปิดนะครับในเดือนหน้าทั้งหมดนะอันนี้มาแบ่งสามร้อยพอนะครับแล้วก็ตั๋วกาชานะครับอ่าเพราะว่าถ้าได้มาเนี่ยผมก็จะได้ดันลีกนะครับอ่าตอนนี้ลีกสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นเพชรสองอยู่นะครับสามารถดันได้อีกนะอ่าสามารถหา ruby เพิ่มได้นะครับก็เลยมาเปิดดีกว่า โอเคมาดูกันครับว่า ไอ ดี แปด ตั๋วกาชา เปิดได้สามรอบมาเถอะนะ ขอร้อง โอ้โหคือผมว่านะมันก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคำว่าออกเยอะก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้หมายความว่าจะได้กันทุกคนนะเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นอ่าผมจะไม่มอง rate ของตัวเกมนะคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่า rate เขาจะเขียนยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยจะดูภาพรวมนะครับอ่าตอนที่เพิ่มโอกาสมาตั้งแต่สี่ทุ่มวันแรกเนี่ยโอ้โหได้กันเพียบเลยนะคือเหมือนประมาณว่าอ่ะสมมตินะอ่าเปิดกันร้อยคนเนี่ยอาจจะได้เดิมเนี่ยอาจจะได้อยู่ประมาณสักสามสิบคนอ่ะพอเพิ่มโอกาสอาจจะได้เพิ่มเป็นสักสี่สิบกว่าคนประมาณเนี้ยผมถือว่าโอเคนะคือเห็นแบบว่าโอ้โหมาขิงกันพร้อมๆกันเพียบเลยนะครับเหมือนเป็นช่วงปล่อยของอ่ะ เออบางคนเปิดสามร้อย ruby นะครับโอ้โหได้มาสองตัวอย่างนี้นะ โอ้เฮกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาดูกันว่า ไอ ดี แปด จะทำได้แบบเขาหรือเปล่า อ่าเปิดช้าไม่ได้หมายความว่าจะอดนะแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะตลาดวายก็ได้นะ อ่าสามร้อย ruby ครับเอาเท่านี้พอเราจะไม่เปิดเยอะครับ เพราะว่าเป้าหมายคือเดือนหน้านะครับธันวาคมรอบโคโรโบเรนเจอร์นะครับบวกกับเกียร์ด้วยนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เกียร์ง่อยมากครับก็เลยต้องการเก็บ ruby ให้ได้เยอะเยอะที่สุดนะครับอ่าตั๋วนี่ก็ก็คงจะต้องเก็บให้ได้เยอะๆหน่อยนะ โอ้โหอ่ะตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ มี stun ครับโอ้โหเมอรี่นี่ก็มาเยอะนะ ขอเถอะนะ ไอ ดี แปดจะได้โหดๆจะได้ไปเล่นระดับยากนะครับด่านยาก โอ้โห ถ้าไม่ได้นี่ก็หงอยโอ้โหมาแล้วครับแดนครับปล่อยใบแดงเลยบนเยอะไปนะครับ มูนเยลลี่โอ้โหเป็นกบ ultra แบบนี้ผมย่อยทิ้งนะ ต้องการเอาคริสตัลไปแลกกบนะครับ ขอหน่อยเฮือกสุดท้ายโอ้โหเจมเวท เละเลยครับ จบเรียบร้อย ตลาดวายหรือเปล่าไม่รู้นะเออแต่ว่าคนอื่นนะครับก็เปิดกันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเอาใจช่วยครับเอาใจช่วยนะครับเพราะว่ายังเหลือตั๋วกาชานะครับจากส่วนของ stage วิ่งอ่า stage วิ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตั๋วมาเพิ่มนะครับก็อ่าเพิ่มโอกาสอีกสี่วันนะถึงก่อน สิบโมงเช้าวันเสาร์นะครับ อ่ะขอให้ได้นะเพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากนักนะครับไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งกลางเดือนนะดูว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็เก็บไปยาวๆนะครับทั้งรูบี้แล้วก็ตั๋วกาชานะครับใครเปิดขอให้โชคดีแล้วกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้ครับโอ้โหรอบนี้ เละเลยทีเดียวนะมีดีแค่ ไอ ดี เจ็ดนะครับที่มีตัวรีวิวอ่ะง่ายๆคือมีตัวรีวิวนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ